ช่วงวิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง เกิดอะไรขึ้นบ้างในประวัติศาสตร์โลก ภาพ เรือรบฝรั่งเศสสามลำจอดทอดสมอคุมเชิงอยู่ด้านหน้าสถานทูตฝรั่งเศส ในช่วงวิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง วิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ในยุคที่ลัทธิล่าอาณานิคมกำลังเข้มข้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์จบลงด้วยสยามต้องสละสิทธิและอำนาจเหนือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแก่เวียดนาม ที่ขณะนั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสแล้วเรียบร้อย แล้วถ้านอกภูมิภาคช่วงวิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง เกิดอะไรขึ้นบ้างในประวัติศาสตร์โลก ช่วงวิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง กับ ห้า เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลก โลกในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า มีความก้าวหน้าทั้งสังคมการเมืองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและอื่นๆ ขอยกมา ห้า เรื่องที่สะท้อนมิติแตกต่างกันไป ภาพ เส้นทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เริ่มต้นการก่อสร้าง ทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย ทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย Trans-Siberian Railroad เป็นโครงการสำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สาม ขณะนั้นออกแบบให้มีระยะทาง เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ข้ามประเทศจากกรุงมอสโกทางตะวันตก ไปถึงเมืองท่าวลาดิวอสต็อกทางตะวันออก การก่อสร้างเริ่มจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออก และจากเมืองวลาดิวอสต็อกไปทางตะวันตก ใช้คนงานก่อสร้างหลายหมื่นคนต้องเผชิญสภาพอากาศหนาวเหน็บใช้เวลาก่อสร้างกว่าทศวรรษกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ การก่อสร้างก็แล้วเสร็จ ทรานส์ไซบีเรียครองตำแหน่งทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกมาถึงปัจจุบัน ด้วยระยะทาง เก้าพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรียมีบทบาทสำคัญทั้งในเชิงยุทธศาสตร์การเมือง การทหารโดยเฉพาะในยุคจักรวรรดิรัสเซียและสหภาพโซเวียต ทั้งยังมีบทบาทเด่นในแง่เศรษฐกิจอีกด้วย คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ผู้หญิงในนิวซีแลนด์ได้รับสิทธิเลือกตั้งเป็นชาติแรกในโลก ช่วงวิกฤตการณ์ รศ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นปีเดียวกับที่นิวซีแลนด์หยั่งรากความเท่าเทียมทางการเมืองระหว่างชายหญิง ความพยายามของผู้หญิงนิวซีแลนด์เพื่อจะมีสิทธิมีเสียงทางการเมืองเริ่มต้นขึ้นในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ และมาประสบความสำเร็จในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทำให้นิวซีแลนด์เป็นชาติแรกในโลกที่ผู้หญิงมีสิทธิเลือกตั้ง ซึ่งผู้มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ประสบความสำเร็จ คือเคทเชพอพาดอร์ เคทเชปปาร์ต นักเคลื่อนไหวหญิง ภาพ ยุทธนาวีในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งท้ายสุดจีนพ่ายแพ้จนเกิดสนธิสัญญาชิโมโนเซกิ คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สนธิสัญญาชิโมโนเซกิ ระหว่างญี่ปุ่นจีน หลังชัยชนะของญี่ปุ่นในสงครามระหว่างจีน ยุคราชวงศ์ชิง กับญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งนำสู่การลงนามในสนธิสัญญาชิโมโนเซกิ ชิโมโนเซกิ Treaty ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมีใจความสำคัญได้แก่จีนต้องรับรองเกาหลีในฐานะรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยสมบูรณ์ จีนต้องยกแหลมเหลียวตงเกาะไต้หวันและหมู่เกาะเพคาดอเรสให้ญี่ปุ่น จีนต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามให้ญี่ปุ่นมูลค่าหลายร้อยล้านเยน จีนต้องเปิดเมืองท่าให้ญี่ปุ่นเพิ่มเติม สี่ เมืองท่า และจีนต้องลงนามสนธิสัญญาการค้าและการสำรวจกับญี่ปุ่น สนธิสัญญานี้ทำให้ชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาท เช่นรัสเซียที่ต้องการท่าเรือน้ำอุ่นในแหลมเหลียวตง และใช้เป็นสถานีปลายทางของทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรีย ขณะที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีสนับสนุนรัสเซียที่ต้องการให้ญี่ปุ่นคืนแหลมเหลียวตงให้จีน ภาพ ไล่เลี่ยกับช่วงวิกฤตการณ์ รอศ หนึ่งร้อยสิบสอง วิลเฮม เรินเกนก็ค้นพบรังสี X คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ค้นพบ รังสี X เปลี่ยนโลก ระหว่างวิลเฮม เรินเกน วิลเฮม รอนเกน นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันทดลองรังสีแคโทด แคโทดเรย์ เขาได้ค้นพบรังสีชนิดหนึ่งซึ่งทะลุผ่านทุกอย่าง ยกเว้นวัตถุที่หนาแน่นหากฉายรังสีนี้ผ่านวัตถุชิ้นหนึ่งไปยังแผ่นรับภาพ ก็จะปรากฏเป็นเงาส่วนที่หนาแน่นในวัตถุนั้นๆ หลังทดลองกับอวัยวะต่างๆของร่างกายเรินเกน ก็พบว่ารังสีดังกล่าวซึ่งเขาตั้งชื่อว่า รังสี X X-ray โดย X ใช้แทนสิ่งที่ยังไม่รู้จัก สามารถทะลุผ่านเนื้อเยื่อได้ทว่าก็ฉายภาพเงาของกระดูกได้เช่นกัน และเป็นเงากระดูกที่เห็นได้ชัดเจน การค้นพบรังสี X เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อวงการวิทยาศาสตร์ การแพทย์และวงการอื่นๆ และด้วยการค้นพบรังสี X นี้เอง ทำให้เรินเกน ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหนึ่ง คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก การแข่งขันโอลิมปิกสมัยใหม่ครั้งแรก การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดร้อย กว่าปีก่อนคริสต์ศักราชและน่าจะยุติการแข่งขันไปในราวคริสตศตวรรษที่ ห้า กระทั่งปีแอร์เดอคูเบอร์แตง ปีแอร์เดอคูเบอร์ติน ขุนนางชาวฝรั่งเศสได้ค้นคว้าอารยธรรมโบราณและได้ศึกษากีฬายุคโบราณ จึงตั้งใจรื้อฟื้นการแข่งขันโอลิมปิกขึ้นมาอีกครั้ง โดยเสนอแนวคิดนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ขณะไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยซอร์บอน กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ปีถัดมาเขาจัดการประชุมนานาชาติด้านการกีฬาที่มหาวิทยาลัยเดิม มีตัวแทนจาก สิบสาม ประเทศเข้าร่วมการประชุมและมีอีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศที่ให้การสนับสนุน กระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ความพยายามของคูเบอร์แตงก็ประสบความสำเร็จ มีการจัดตั้งคณะกรรมการโอลิมปิกสากล International Olympic Committee หรือ ไอ โอ ซี และจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ขึ้นที่กรุงเอเธนส์ ประเทศกรีซ